ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้เรามีคาถาดีๆมาฝากกัน สำหรับใครที่อยากรวยเร็วก็อย่ารีรอ สวดคืนนี้เลย คาถาธาตุเศรษฐี และมหาเมตตาคาถา ตำรับหลวงพ่อจรัญทีตะธัมโม ท่านแนะไว้ สวดคู่กันจะเร่งให้รวยเร็วขึ้น เล่าสู่กันฟัง เช้าวันหนึ่งของเมื่อนานมาแล้ว ดิฉันไปกราบหลวงพ่อที่วัด เมื่อไปถึงวัด หลังจากได้กราบนมัสการหลวงพ่อแล้ว ดิฉันก็คุยเรื่องจำนวนคนที่มาเข้ากรรมฐาน เพราะหลวงพ่อท่านจะโปรด และมีความสุขมากที่คุยเรื่องนี้ ท่านเน้นการสร้างคนจริงๆ ท่านบอกว่าคนที่มาเข้ากรรมฐานเป็นร้อยเป็นพัน สำเร็จสักหนึ่งคน เราก็ดีใจแล้ว จากนั้นท่านก็คุยเรื่องอื่นๆ สักพักดิฉันก็กราบเรียนท่านว่า หลวงพ่อเจ้าคะ หนูอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง อยากได้แบบมีรางวัลพิเศษ ได้เงิน 81 ล้านเจ้าค่ะ เพราะเพิ่งฟังข่าวมาในรถว่ามีคนโชคดี ถูกรางวัลใหญ่ ก็เลยอยากจะรวยอย่างเขาบ้าง หลวงพ่อท่านมองหน้าดิฉันด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยเมตตา ท่านตอบว่า น้อยไป ดิฉันฟังแล้วก็อึ้งไปเลย ท่านบอกว่า เอาคาถาบทนี้ไปสวดนะ แล้วท่านก็หยิบกระดาษมาจดให้ ท่านให้สวดคู่กับคาถาธาตุเศรษฐี ซึ่งคาถาทั้งสองบทนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก และดิฉันใช้สวดมาจนถึงทุกวันนี้ มหาเมตตาคาถา ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าตามนี้ นะอะ นะอุ นะมะ มะอะ มะอุ มะนะ อะนะ อะมะ อะอุ อุนะ อุมะ อุอะ คาถาธาตุเศรษฐี อิติมะมะ มีมามูล พูนมามี มามะมะ นะมะพะทะ แต่ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะสวดคาถานี้ ดิฉันอยากจะขอแนะนำจากประสบการณ์ที่ได้สนทนากับหลวงพ่อว่า 1. หากคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ ให้ไปล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ พร้อมขอขมา ขออโหสิกรรม และขอพรจากท่านทั้งสอง 2. รักษาศีลห้าอย่าบกพร่อง การจะร่ำรวยเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่ได้สร้างสมมาทั้งในอดีตและปัจจุบัน แต่การสวดคาถาสองบทนี้จะเป็นการเร่งพลังให้สำเร็จผลมากขึ้นและเร็วขึ้น ถ้าสวดมนต์ด้วยคาถาสองบทนี้แล้วมั่งมีสีสุขขึ้นมาแล้ว ขออย่างเดียวอย่าลืมวัดอัมพวันสิงห์บุรีนะคะ เกล็ดความรู้จากหลวงพ่อท่านสอนว่าให้ปูผ้าขาวผืนใหญ่ไว้ในห้องพระหน้าโต๊ะหมู่บูชาเพื่อเทวดาจะได้มานั่งสวดมนต์ ตั้งแต่ทำตามที่หลวงพ่อสอนทุกปีตอนส่งน้ำพระช่วงสงกรานต์ดิฉันรู้สึกอัศจรรย์ใจที่สังเกตเห็นว่าพระพุทธรูปในห้องพระมีฝุ่นเกาะน้อยมากๆลองไปทำตามดูนะคะได้ผลอย่างไรส่งข่าวกันบ้างนะคะ แชร์ไปได้กุศล พ่อแม่เปรียบเสมือนพระอรหันต์ของลูกคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไม่มีตกอับการตอบแทนพระคุณของบุพการีนั้นได้อานิสงส์มากมายยิ่งกว่าการทำบุญใดๆเสียอีกหลวงพ่อจรัญทิตะธัมโมวัดอัมพวันท่านสอนไว้10วิธีใช้หนี้พ่อแม่ที่ปฏิบัติตามแล้วจะส่งผลชีวิตของทุกคนมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามาฝากกันค่ะ 1. จงสร้างความดีให้กับตัวเองและนี่ก็เป็นการใช้หนี้ตัวเองตัวเราพ่อให้หัวใจแม่ให้น้ำเลือดน้ำเหลืองอยู่ในตัวเราจะไปแสวงหาพ่อที่ไหนจะไปแสวงหาแม่ที่ไหนบางคนรังเกียจแม่ว่าแก่เฒ่าไม่สวยไม่งามพอตัวเองแก่ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจจึงเป็นกงกรรมกงเกวียนยืดเยื้อกันต่อไปอีก 2. ใครที่คุณแม่ล่วงลับไปแล้วก็ให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านและถ้าจะทำบุญด้วยการเจริญกรรมฐานและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปการทำเช่นนี้ถือว่าได้บุญมากที่สุดทั้งฝ่ายผู้ให้และผู้รับ 3. ผู้ใดก็ตามที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็ให้กลับไปหาพ่อแม่ไปกราบขอพรจากท่านจะได้มั่งมีสีสุขส่วนคนที่เคยทำไม่ดีไว้กับท่านก็นำเทียนแพไปกราบขออโหสิกรรมล้างเท้าให้ท่านด้วยเป็นการขอขมาลาโทษ 4. ขอฝากท่านไว้สอนลูกหลานอย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่เลยไม่ต้องถึงกับฆ่าหรอกแค่คิดว่าพ่อแม่เราไม่ดีจะทำมาหากินก็ไม่ขึ้นเจ๊งท่านต้องแก้ปัญหาก่อนคือถอนคำพูดไปขอขมาลาโทษเสียแล้วมาเจริญกรรมฐานรับรองสำเร็จแน่มรรคผลเกิดแน่ 5. บางคนลืมพ่อลืมแม่ อย่าลืมนะ การเถียงพ่อเถียงแม่ไม่ดี ขอบิณฑบาตสอนลูกหลาน อย่าเถียงพ่อเถียงแม่ อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่ ไม่อย่างนั้นจะก้าวหน้าได้อย่างไร ก้าวถอยหลังดำน้ำไม่โผล่ 6. คนที่มีบุญวาสนาจะกตัญญูกับพ่อแม่ คนเถียงพ่อเถียงแม่ เอาดีไม่ได้ คนไม่พูดกับพ่อแม่ นั่งกรรมฐาน100 ปีก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่ขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรมที่คิดไม่ดีกับพ่อแม่ คิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์ คิดไม่ดีกับพี่ๆน้องๆ ไม่เอาอีกแล้ว เอาน้ำไปขันหนึ่ง เอาดอกมะลิโรย กายกรรมัง วจีกรรมัง มโนกรรมัง โยโทโส อันว่าโทษทันใด ความผิดอันใด ที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพี่คุณน้อง อโหสิกรรมให้ด้วย และเอาน้ำรดมือรดเท้า นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย เป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่มากมาย จะยังไปทวงนาทวงไร่ทวงตึกมาเป็นของเราอีก ตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้ สอนตัวเองไม่ได้ เป็นคนอัปรีจันไรในโลกมนุษย์ ไปทวงหนี้พ่อแม่ พ่อแม่ให้แล้ว คือให้ชีวิต เรียนสำเร็จแล้ว ยังช่วยตัวเองไม่ได้ มีหนี้ติดค้าง รับรอง ทำมาหากินก็ไม่ขึ้น 7. ลูกหลานโปรดจำไว้ เมื่อแยกครอบครัวไปมีสามีภรรยาแล้ว อย่าลืมไปหาพ่อแม่ ถึงวันว่างเมื่อไหร่ต้องไปหาพ่อแม่ ถึงวันเกิดของลูกหลาน อย่าลืมเอาของไปให้พ่อแม่รับประทาน อย่ากินเหล้าเข้าโฮเทล 8. ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เป็นมงคลนาม ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะชื่อเป็นเพียงนามสมมุติแทนตัวเรา อย่างหลวงพ่อชื่อจรัญ ปู่ตั้งให้ หมอดูบอกเป็นกาลกินี แต่ทำไมเจริญรุ่งเรือง ขอให้เชื่อพระพุทธเจ้า ทำดีได้ดี 9. ของดีของปู่ย่าตายาย อย่าไปทำลายเลย ของพ่อแม่ อย่าไปทำลายนะ หนีได้แน่นอน โยมมีกรรมฐาน มีทรัพย์ มีชื่อเสียง ความรัก บูชาทรัพย์ บูชาชื่อเสียง ความรักของพ่อแม่ได้ เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา พ่อแม่ให้อะไรเอาไว้ก่อน อย่าไปทำลายเสีย ถึงจะเป็นถ้วย พ่อแม่ให้มา ก็เก็บไว้ เป็นที่ระลึกก็ยังดี อย่าเอาไปทิ้งขว้าง 10. ถ้าต้องการเจริญก้าวหน้า ขอฝากไว้ด้วย คนเรามีสองก้าว จะก้าวขึ้นหรือก้าวลงดำน้ำไม่โผล่ ก้าวลงมันง่ายดี ก้าวขึ้นมันต้องยาก ของชั่วมันง่าย หลั่งไหลไปตามที่ต่ำ นี่บอกสอนลูกหลาน ต้องการจะบรรจุงาน ไม่ต้องไปวิ่งเต้น ดูลูกเสียก่อน กุศลเพียงพอหรือเปล่า ต้องเพิ่มกุศล ตัวอย่าง เรียนจบครู สวดมนต์เข้าเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นครู ทำงานธนาคารก็ได้ บริษัทก็ได้ เดี๋ยวมีคนรับ บางรายทั้งสอบทั้งสมัครหลายแห่ง ไม่เคยเรียกเลย อาตมาให้นั่งกรรมฐาน พอ7 วันผ่านไป พวกมาตามให้เข้าไปทำงานแล้ว อานิสงส์ผลบุญนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชีวิตหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา แคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง จิตจะเป็นสมาธิได้เร็ว น้อมกราบในคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ หลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเผยแผ่โอวาทธรรมดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ